สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง เรามนุษย์ทุกคนเมื่อ จากสวรรค์กันมาใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาเดินดิน กันทุกวันนี้ พี่น้องไปสังเกตไหมว่าพวกเรา ต้องการการดูแล เอาใจใส่ จากคนรอบข้างตั้งแต่เราเกิดมากันเลยทีเดียว เราขาดพ่อแม่ไม่ได้ เด็กคนไหนที่ไม่มีพ่อแม่ดูแลแต่เล็กแต่น้อย ก็จะกลายเป็นเด็กมีปมด้อย ขาดความรัก ความอบอุ่น ถึงจะถูกเลี้ยงดูโดยคนอื่น จะเป็นคน ครอบครัวข้างพ่อข้างแม่ ซึ่งก็นับว่าดีกว่าไปอยู่สถานสงเคราะห์นะพี่น้องนะ แต่กระนั้นก็ดีพ่อแม่ก็ย่อมให้ความรัก ความอบอุ่นได้ดีกว่าคนอื่นแน่นอน คนอื่นให้การดูแลได้เพียงภายนอก แต่เข้าไปไม่ถึงจิตใจของเด็ก ดังนั้น เรามนุษย์ทุกคนเมื่อจากสวรรค์กันมาใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาเดินดินกันทุกวันนี้ พวกเราต้องการการดูแลเอาใจใส่ จากคนรอบข้าง ตั้งแต่เรื่อง <coughs> ทางกายภายนอก และลึกเข้าไปถึงหัวใจภายในด้วย ซึ่งแต่เดิมที่เราอยู่ในสวรรค์กันนั้น ความต้องการความรัก การดูแลเอาใจใส่อย่างนี้ เป็นเรื่องที่ได้รับการตอบสนองจากพระ และจากกันและกันเป็นปกติอยู่แล้ว โดยไม่ต้องไปพยายามเรียกร้องจากใครเลย ทุกคนรวมทั้งพระด้วย ต่างมอบความรัก ความเข้าอกเข้าใจ การดูแลเอาใจใส่ต่อกัน เป็นปกติ ไม่จำเป็นต้องคอยแสวงหาจากใครทั้งนั้น เรามีให้กันและกันอย่างเหลือเฟือเลยพี่น้อง แต่เมื่อเรามาอยู่ในโลกนี้ เรารู้สึกว่าการมีกันและกันนั้น มันอาจจะขาดหายไปได้ง่ายๆ เราจึงเป็นกังวลอย่างมากว่าเราจะไม่ได้รับการดูแลจากพระ และคนอื่นด้วย เรากังวลจนกระทั่งอยู่ไม่เป็นสุข เพราะเราห่วงตัวเองอย่างมาก ห่วงมาก จนลืมไปว่าเราเองที่ต้องการความรัก การดูแลเอาใจใส่ อย่างนั้น คนอื่นเขาก็ต้องการเหมือนกัน เรามัวแต่อยากให้คนอื่นมาดูแลเราฝ่ายเดียว แต่เราไม่เคยคิดที่จะไปดูแลคนอื่นเขาบ้าง เราเรียกร้องให้พระจะต้องมาช่วยเหลือเรา เราตั้งหน้าแต่จะให้คนอื่นจะต้องมาช่วยเหลือเรา เรื่องนั้นเรื่องนี้ เห็นเขาเป็นคนที่จะต้องช่วยเหลือเราเท่านั้น เราพยายามดีกับเขา เพราะหวังจะให้เขาคอยมาช่วยเราตลอด เราไม่ได้เห็นเขาเป็นพี่น้องที่เราชื่นชมรักใคร่เลยสักนิด แต่เราเห็นเขาเป็นใครก็ไม่สำคัญ ที่ต้องมาช่วยจัดการปัญหาให้เราหมดทุกอย่าง เรามีเขาเพื่อเอาไว้ช่วยแก้ปัญหาอย่างเดียวพี่น้อง และเราไม่เคยนึกถึงหัวอกพระบ้าง ว่าพระอยากจะเห็นเรามองพระองค์ในความเป็นพ่อของเราบ้าง อย่าเห็นพระองค์เป็นตู้ ATM กดเงินเมื่อไรก็ต้องได้ตามจำนวนที่กดนั้น โดยไม่นึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระที่เรารักนับถืออีกแล้ว อย่าเห็นพระองค์เป็นแค่พระที่จะต้องคอยมาแก้ปัญหาให้เรา โดยเราไม่ไปนึกบ้างว่ามันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นอีกเยอะ เราไม่เคยสนใจคำสอนของพระ ที่ให้ไปรักตัวเองอย่างดีตามที่พระรัก อย่าเอาแต่กังวลกับปัญหา แล้วเดี๋ยวโลกนี้ที่มีปัญหา มันก็จะผ่านพ้นไป อย่ามัวแต่จะคิดเรื่องจะต้องให้คนอื่นมาช่วยแก้ปัญหาเราอยู่เลย ให้รู้จักไปรักตัวเองให้มันดีอย่างที่พระรัก แล้วก็พยายามไปรักคนอื่นเขาให้มากๆ ถึงมันจะยาก แต่ก็อย่าได้หมดรักในตัวเขานะ แล้วเดี๋ยวชีวิตในโลกที่มันจะต้องลำบากเป็นเรื่องปกติ เพราะมันเป็นโลกแห่งบาปกำเนิด มันไม่มีทางดีได้หรอก มันก็จะผ่านพ้นไป แต่เราจะตายในความทุกข์อย่างมีความสุข และเราจะกลับฟื้นขึ้นมามีชีวิตที่สดใสได้ในทุกๆปัญหาเอง ทุกวันนี้มนุษย์เราดำเนินชีวิตคล้ายกับปลิงที่คอยดูดเลือดจากพระและจากคนอื่นตลอดเวลา เราไม่รู้จักที่จะรักพระและรักใครกันแล้ว เรารักใครไม่เป็นแล้ว เพราะเรามัวแต่ห่วงตัวเอง กลัวจะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ จนเราไม่ทันได้นึกถึงหัวอกพระและหัวอกคนอื่นกัน เราไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตอย่างมีกันและกันกับพระและกับคนอื่น การเห็นคุณค่าในกันและกัน การถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน การแบ่งปันกัน การเห็นคุณค่าในกันและกัน มันมีค่ามากกว่าการหลอกให้พระและคนอื่นจะต้องมาทำอะไรให้เรา หรือจะต้องให้คนอื่นเข้ามาชื่นชม ยกย่องเราให้สูงเด่นนั้น มันเป็นอย่างไร เราไม่รู้แล้ว เราเอาแต่ใช้ชีวิตหลอกรับประทานจากพระ และจากคนอื่นท่าเดียว แล้วเราก็คิดว่า ความสุขที่ตัวเองจะได้รับมันมีแค่นี้เท่านั้น คือจากการทำตัวเป็นปลิงดูดเลือดนี่แหละ เราไม่รู้ว่ามันยังมีหนทางอื่น ที่เราเคยใช้กันมาเมื่อครั้งเราอยู่ในสวรรค์ คือการมีกันและกัน กับพระและกับคนอื่น โดยเราต้องพอใจในตัวเองให้ได้ก่อน เพราะพระรัก เพราะเรามีพระที่รักเรา แล้วก็ไปรู้จักชื่นชมคนอื่นเขา อยู่ร่วมกับคนอื่นเขาอย่างจริงใจ เพราะเรา มีคนอื่น ที่เขา ก็ อยากจะ รักเรา เหมือน พี่น้อง เหมือนกัน เพียงแต่ เวลานี้ เขาเอง ก็ หลง ลืม ไปเหมือนเรานั่นแหละ ทั้งหมด นี้ ที่เราใช้คำว่ารักสั้นๆนั่นแหละ แล้วชีวิตเรา ก็จะมีความสุข มากกว่าที่เคยมีนั้นหลายล้านเท่าเลย เราไม่รู้เราหลงลืมไป เราก็เลยไม่กล้าจะไปลองลงมือทำกันอีกแล้ว พระองค์ไม่ได้ส่งกันรั้วรอบตัวเขา ครอบครัวและทุกสิ่งที่เขามีอยู่หรือ พระองค์ทรงอวยพรงานที่เขาทำ ฝูงสัตว์ของเขาทวีจำนวนขึ้นในแผ่นดิน แต่ขอพระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์แตะต้องสิ่งที่เขามีอยู่เถิด แล้วเขาจะสาปแช่งพระองค์เฉพาะพระพักตร์แน่ ผีปีศาจ มันถามพระ มันบอกพระ มันบอกว่าที่มนุษย์เราดีๆกันอยู่นี่ก็เพราะว่าพระองค์ดูแลเขาอยู่ไง ลองเมื่อไหร่พระองค์ ไม่ดูแลเขาเหมือนอย่างที่เคยดูแลสิ แล้วเขาจะมารักพระองค์ไหม เขาจะรักคนอื่นต่อไปได้ไหม นั่นแหละพี่น้องที่รัก เราเนะ่ะมัวแต่ห่วงตัวเองกัน เรากังวลว่าพระจะไม่ดูแล คนอื่นจะไม่ดูแล เราก็เลย เลิกรักคนอื่นทำตัวเหมือนเป็นปลิงดูดเลือดพระ ดูดเลือดคนอื่นกันอยู่นี่ไง หนังสือโยบบทที่1ข้อ10ถึง11บทเทศสำหรับวันจันทร์เทศกาลธรรมดาสัปดาห์ที่26ปีคู่ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ